แยกว่าเห็ดที่เป็นพิษกับเห็ดที่ไม่เป็นพิษครับ มารู้จักอาจารย์ที่คร่ำหวอดอยู่ในวงการนี้มา
บาท
แกเคยโดนมาแล้วครับ
เดราเบกิน
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับนี่
วัฒนาครับ
วัฒนาวงศ์มีหรืออาจารย์เส็งของเรานะครับ
ครับผม
ครับ
<laughs>
อันนี้
นี่เป็นสัตว์ตะเกียมมัน
แรกอาจารย์ช่วยบอกหน่อยว่าเห็ดที่เป็นพิษลักษณะจะเป็นแบบไหน
เห็ดกินได้กับกินไม่ได้ครับ
กินไม่ได้
สังเกตจากตรงไหนครับ
จะสังเกตที่สังเกต
อ๋อเห็ด
ลุงเสง
สามารถสังเกตได้ว่าบรรพบุรุษที่เราเคย
ครับ
ให้เรากินมาในเห็ดที่เฉพาะเป็นพิษเอาเห็ดเป็นพิษก่อนเนาะ
ครับเห็ดเป็นพิษ
ผิวข้างบนมันจะไม่เรียบแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือมันเกิดขึ้นโดยตามขี้ควายมั่งอะไรมั่ง
แบบ
แล้วก็บางทีเขาว่าเห็ด ไส้เดือนก็มีอะไรก็มีเนาะ มันมีหลายอย่างอยู่
ในเห็ดที่กินได้เช่นอย่างเช่น
เห็ดกินได้คือเห็ดนี้ก็กินได้ครับแต่ผมก็ไม่รู้ว่าภาษาไทยเขาเรียกว่าเห็ดอะไรแต่ว่าภาษาเขมรเขาว่าเห็ดตะเกียมภาษาตะเกียมมัน
ไม่
เยี่ยม
สัตตะเกียม
มัน มันเหมือนกับไอ้ฟันกรามเนาะ
กลาง
ครับผมอันนี้ต้องเอาไปต้มก่อน
อืม
ต้มเทน้ำทิ้งเพราะว่ามันจะดับกลิ่นของเขาอาจจะแรงหน่อยหนึ่งบางคนอาจจะแพ้กลิ่นครับ แล้วเอาไปผัดเผ็ดก็ได้ ผัดเผ็ดจะอร่อยมากเลยเห็ดนี้ครับ
ลักษณะการกินเห็ดพิษแล้วเบื่อเนี่ยอาการมันจะเป็นแบบไหนครับอาจารย์
อ๋อ
เพราะอาจารย์เคยโดนมาแล้ว
ตอนนั้นผมเคยโดนมาแล้วทีนี้ มันจะสั่นหนาว แต่ว่าเหงื่อออกมากครับ
อืม อ๋อ
เหงื่อออกสั่นขี้ไหล รู้สึกว่า
อาการเบื้องต้นเลย
ครับมันจะอ้วกก่อนครับอาการเบื้องต้นอ้วกเสร็จทีนี้ก็ สั่นหนาวแต่ว่าเหงื่อออกมากรีดน้ำเหงื่อออก
แต่ตอนอาจารย์ โดนนี่กิน แกงหรือว่ากินแบบไหนครับแกง
แกงครับเอาไปแกงครับ พอดีแกงใส่หน่อไม้คิดว่าอร่อย
ลักษณะเป็นรูปแบบไหนที่อาจารย์โดน
โอ้ ช่วงนี้รู้สึกว่าไม่ค่อยจะมีไอมีตัวหนึ่งคือตัวนี้
อันนี้เป็นพิษใช่ไหมครับ
นี่ครับ พิษ
เป็นพิษอยู่เพราะว่าไอ้
เอามาโชว์ดูครับเป็นพิษ
ครับ
นี่ภาษาบ้านเราเรียก
พิษอยู่
อันนี้ท่านผู้ชมเห็ดที่เป็นพิษนะครับตอนนี้
พิษสังเกตจุดสังเกต
อันนี้จุดสังเกตคือมันเป็นสีดำแล้วก็ไอ้ตรงขอบข้างนี่มันจะออกยากๆอยู่แต่ว่ามันกินไม่ได้ครับผมเอามาต้มด้วยในวันนั้นน่ะรู้สึกว่า เมามากเลยแล้วก็ต้องเข้าโรงพยาบาลเลย
อ๋อ
6-7 คนครับ
ไอ
แล้ว
แบบนี้ใช่ไหมครับที่เป็นพิษ
แบบนี้เลยตัวการนี่ครับ
อันนี้ 100%เนาะ พิษแน่นอน
ครับนี่ 100% ครับท่านผู้ชมนี่ครับ
100% เลยครับนี่ ครับ
อันนี้เป็นพิษนะครับ
ครับ
หยัก
อันนี้เขาเรียกว่าเห็ดขี้ควายสัตว์แถวบ้านเราในเห็ดขี้ควาย
ครับ ใช่ครับ
หน้าตาดีเนาะแต่น่าจะกินได้ครับ
ครับ
หน้าตาดี
อันนี้หน้าตาไม่ดีแต่กินได้ครับ
ขึ้นเป็นฝูงเลย
<laughs>
อันนี้หน้าตา นี่ครับ
เป็นฝูงเลยครับ
ครับ เห็ดขี้ควายครับ กินไม่ได้ครับท่านผู้ชม ก็จะมีลักษณะหยักๆ ด้านบนครับ
สังเกต จุดสังเกต
เหมือนดอกไม้
จุดสังเกตครับ เหมือน
ท่านใดที่ยังไม่ค่อยมีความรู้เรื่องเห็ด
ครับ
ไหนที่เป็นพิษ ไม่เป็นพิษ แล้วก็
ครับ
ท่านอาจารย์ได้บอกแล้วครับ เพราะว่าอาจารย์
รูปสวยงามครับ
ตนเอง
แตกต่างกันครับ เห็ดที่กินได้กับกินไม่ได้ครับ อันนี้ครับ อันนี้รูปแบบสวยงามครับเนี่ยครับ เป็นโค้ง โอ้โห มีช่อ มี เขาเรียกอะไรครับตอนนี้
อันนี้มีแหวน เขาเรียก
แหวน แหวนครับ แหวน
เห็นว่าดีๆ ยายมาเก็บมาในป่า
ครับ ความสวยงามของมัน
ผสมสักดอกเดียวก็
เรียบร้อยครับ
มีผลนะ มีผล
สีมงเทงเลยครับ อาจารย์เกือบโดนแล้วใช่ไหม
อาจารย์เคยมีไหมคนที่เจอเห็ดพิษแล้วเสียชีวิต
นั่นแหละ
เคยได้ยินไหม
ได้ยินอยู่ แต่ว่ากลุ่มของผมมีห้าคนครับ ห้าคนเข้าโรงพยาบาลทั้งห้าคนครับ
ไม่มีใครเป็นอะไรมากใช่ไหม
เป็นมาก ต้องนอนโรงพยาบาลคืนหนึ่ง
ไอ้นี้คือความสวยงามของมันครับ
ครับ
เห็นครับ สวย สวยบาดตาบาดใจครับ แต่นางเป็นพิษร้ายเหลือเกิน
ร้ายเหลือเกิน อย่าไปแตะต้องเลยนะครับ ในเห็ดแบบนี้นี่
ก็ลุงเส็งบอกว่าอย่าแตะต้องนะครับ ความสวยงาม นี่แหละครับ เขาเรียกอะไรนะ ไอ้
หนึ่ง สอง
อโลทิศ
สวัสดีครับ วันนี้ทุกๆ คน ทุกๆ ท่าน